วัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหนกันพี่แคมป์น้องคีน
ไปช้างเผือกมา ครั้ง
เราจะไป
ช้างเผือกฟาร์ม
ช้างเผือกฟาร์มที่ดำเนิน แต่พี่แคมป์เคยไปมาแล้วเนาะ เคยไปมายังครับ
เคยไปมาแล้ว
อ๋อแต่วันนี้จะไปอีกเนาะ
เคยไปมาแล้ว
แต่น้องคีนยังไม่เคยไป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 ล้อหมุน let's go
บาย
ได้ตั๋วแล้วใช่ไหมแคมป์
ใช่ได้ตั๋วแล้วส่งกัน
อ๋อเดี๋ยวเราไปไหนกันบ้างนะ ไปดูอะไรบ้างเนี่ย
ดูช้างเผือก
ดูช้าง ดูช้าง ดูจระเข้
ดูจระเข้
อ๋อ มีรถกอล์ฟ มีรถกอล์ฟให้เราเนาะ
มีสองคัน
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ น้องคีนพร้อมยัง
ที่พร้อมยัง
พร้อมยัง พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวรอก่อนลูกรอก่อน
นี่ไงสไปเดอร์แมน
อ๋อ สไปเดอร์แมนปีนตึก
แล้วก็มียักษ์แบนด้วย
อ๋อ แดดร้อนที่ลูก เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปเนาะ
มีด้วย ไม่มีเห็ดด้วย รถไฟรถไฟรถไฟ รถไฟแรงมาก ไฟโคตรแรงเลยอ่ะ ไฟ ไม่ไงจระเข้
อ๋อ
อยู่ในนั้นน่ะจระเข้
เคยมาแล้วนี่
มาแล้วนั่นไงรถไฟ
โอ้ มีกังหันเพียบเลย
กังหัน กังหันใหญ่นั่นไง เป็ด เป็ด นั่นก็ช้างช้าง
มีเป็ด มีฮิปโปด้วยปะ
มีช้าง
อ้าวเข้าไปดูบ้านหมู่บ้านกะเหรี่ยงเนาะ
มาดูอะไรบอกพ่อก่อนดิ
อ๋อ พี่แคมป์นำสิ พี่แคมป์เคยมาแล้วอ่ะ
ไหนน้ำทางไหน
อ๋อ เป็นที
น้ำไปทางนี้ก่อน
่ขายของไปนี่พี่แคมป์ตรงไปก่อนก็ได้นะ
ไปทางนี้ก่อน
ไปทางนี้ก่อน
อ๋อ เป็นแบบแค่วนครบรูปเนาะ น้องกินเดินดีๆนะครับ อ๋อ มีน้องด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยนะคะ อันนี้ค่ะตรงแป้งอันละ100ค่ะ
อ๋อ น้องพูดเก่ง แคมป์เดินช้าๆสิครับ ค่อยๆข้ามค่อยๆข้ามลูก ค่อยๆข้ามเนาะ โอ้ มีหลายหมู่บ้านเลยเนาะ ครับ อ๋อ
กบเลยกบน้อย
อ๋อ มีของเล่นเนาะ
กบน้อยนะ
อ๋อ มีทอผ้าด้วย
เดินเข้าไปดูละ
มีกบ มีกบ
ตัวอ่ะ
ไปเดินต่อ
เดินไปดูก่อนเดินไปดูก่อน
เดินให้ครบทุกหลังก่อนลูก
ตัวก่อน
อ๋อ อ๋อ เขามีหลายหลังเนาะ โอ้เข้ามาดูจระเข้ต่อนะครับ พี่แคมป์กลัวเปล่า นั่งตรงไหนดี โอ้ นั่งตรงนี้ก็ได้ลูกนั่งตรงนี้แหละใกล้ๆพัดลมได้ไม่ร้อน แคมป์นั่งดีๆนั่งดีๆลูก
ดูจระเข้กันค่ะพ่อลูก
น้องคีนกลัวไหมคะ
กลัวไหมคะ
กลัวไหมคะลูก
ตัวใหญ่มากเลยดู
โอ้นอนอยู่เลย พี่แคมป์กลัวไหมครับ พี่แคมป์นั่งดีๆนั่งดีๆครับ กลัวไหมกลัวไหม
ครับจากแรกครับนำมือเข้าไปเก็บไว้ในปากจระเข้ครับผม แต่กับจระเข้ตัวนี้ได้ทำการฝึกแล้วครับฝึกแล้วก็จะสามารถจับได้สัมผัสได้นะครับ และแค่ว่าจับได้สัมผัสได้อย่างเดียวครับ
เคยเห็นแล้ว
กับจระเข้ตัวนี้คุณหมอจะทำอะไรดีครับ เอาละครับฉากนี้มาดูนักแสดงของเราจะสไลด์ไปจุ๊บกับจระเข้ให้ดูครับ First program you put the hand inside crocodile mouth, but this one this time he will show you slide to kiss a crocodile. จระเข้พร้อม คุณหมอพร้อม พร้อมแล้วนับ1 2 3 สไลด์ ไปแล้วครับ จุ๊บเข้าให้นี่แน่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแสดงจับจระเข้โชว์ด้วยมือเปล่าครับ This about goodbye.
ไปเลยพี่แคมป์
รถไฟไหน
ขึ้นเลยขึ้นเลยครับ นั่งดีๆลูกนั่งดีๆเอาคันข้างหน้าก็ได้ครับ รอน้องด้วยรอน้องด้วยลูกรอน้องด้วย
ตรงนี้ นะตรงนี้
เดี๋ยวพ่อไปขึ้นข้างหน้า
มันนั่งได้สอง
นั่งตรงนี้ได้นั่งตรงนี้ พ่อขึ้นก่อน
อ่ะนั่งกับพ่อไหมน้องคิง
นั่งเลยลูกนั่ง
หันหน้ามาดีๆหันหน้ามันไม่ยืนค่ะนั่งดี เออนั่งดีๆอ่ะนั่งเลย จึ๊บเออนั่งเกาะพ่อไว้ อุ้ยนั่งดีๆครับผมสั่นแล้ว
อ๋อ แชมป์มาคราวที่แล้วได้นั่งไหมครับ
ได้นั่ง
ตอนนั่งเรานั่งรถไฟเหมือนกัน
นั่งแต่ได้นั่งตรงนี้
อ๋อ
อันนี้นั่งตรงนี้บ้างใช่ปะ
ไปเดี๋ยวรถไฟจะไปแล้วลูก
ไอ้ล่อ ตรงนั้นน่ะ
โอ้
ตรงนั้นน่ะ
โอ้มีแอปเปิลมีแอปเปิล
ตรงนั้นเรามีอะไรด้วย
ใช่ใช่
อะไรด้วย
โอ้ อ่ะ ถือได้ไหม
เลี้ยงอาหารช้างมาไหมครับตะกร้าละ100 บาทนะพี่
มาดูช้างโชว์ต่อเนาะ
นี่เขาให้เลยปะหรือว่ายังไง
รอแป๊บนึงลูก
แถม
แคมป์พี่แคมป์ไม่กลัวด้วย แคมป์มาแมสออกสิครับ
อ้าว ทีละอัน
น้องคีนกลัวเปล่า
ก็แบบอ่ะเดี๋ยว
โอ้ยน้องกลัวน้องกลัว
ตัวไม่กลัวไม่กลัวเออ
โอ้พี่ดูพี่แคมป์พี่แคมป์ไม่กลัวครับ แคมป์บิดบิดให้เรื่อยๆที่ลูก
เดี๋ยวเจ
น้องกลัวน้องกลัว อ่ะแคมป์เร็วเร็วเร็ว เขาไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ช้างเขาหยิบเองเลย <laughs>
ไม่ทันใจเหรอ ขอจับหน่อยขอจับหน่อย แอะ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 
แน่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 
แอะแอะ
เฮ้ยหล่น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 
แอะแอะแอะหยิบเองเลย
เดี๋ยวก่อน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 
เดี๋ยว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 
<laughs>
พอแล้ว
หมดแล้ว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 
กลัวน้องกลัวหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วบอกแล้วไม่มีแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
น้องกลัวน้องกลัว
ไอ้ช้างกินน็อตรถมันหมดแล้วนะ อย่าจอดไกลๆกันมากนะเดี๋ยวไปเบียดล้มมาโทษมันอีก โน่นจอดใกล้ๆ
เดี๋ยวต่อไปนั่งช้างกันลูกให้น้องคิงขึ้นก่อนนะ ไปแม่นุ้ยไม่ให้แม่นุ้ยขึ้นก่อน
โมเมนต์นะมาดามหน้านัตเตอร์วันนัตเตอร์วัน ไป
น้องคีนขึ้นก่อนเลย เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปน้อง คีนไม่กลัวเนาะไป
ไว้จับดีๆ
บ๊ายบายน้องคีน บ๊ายบายลูก พี่แชมป์ต่อไปเดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆกันครับ
น่าจะเดี๋ยววนมา น่าจะ เฮ้ยเขามีลงน้ำนี่ตรงนู้นน่ะ
โอ้ ตีโค้งตีโค้งอยู่หรอก
ตีโค้งแล้วเราจะทำไงอ่ะ ตีโค้งน่ะนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรเราก็อยู่ แบบ ช้างไงช้างอึ
อึช้าง
เออ โอ้ยกเยก
อึช้างดูดิอึช้าง คือกำลังตีโค้งอ่ะ
โอ้แม่นุ้ยไปนู่นแล้วลูกแม่นุ้ยไปนู่นแล้ว โอ้น้องคีนไม่กลัวไว้น้องคีนเก่งไว้
ไม่มีใครร้องเอามือยื่นออกไปได้
ได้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 
เฮ้ยเขาไปตรงนู้น มันน่าจะมีลุยน้ำ มันไม่มีมันก็ไม่ได้อ๋อน้ำอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวรอดูสิเดี๋ยวรอดูก่อน
รอดูก่อนว่ามันจะมีลงน้ำลุยน้ำปะ มีปะ ตรงนี้มีลุยน้ำเปล่า ไม่มีอ่ะ เฮ้ยตรงเนี้ย น้ำ มีน้ำ มันเด้งดึงดีอ่ะ
<laughs> เด้งดึงดีนะ
แม่ของแม่เป็นแบบเหล็กอ่ะของเราก็เป็นแบบเนี้ย
เดี๋ยวเรา จะลงน้ำกันแล้ว ต่อคิวก่อน
นี่ไง น้ำ ข้างหลังไม่มีใครตามเรามาเลยอ่ะ
มากำลังตามมาลูก
นี่มันเอาอะไรอ่ะดูดิดูดิ มันหาอะไร
กินใบไม้ลูกช้างเขากินใบไม้ ชื่ออะไรครับตัวนี้ ชื่อเดือนตัวเมียเหรอครับ อ๋อ
นี่ลุยน้ำแล้ว
ลุยน้ำแล้วน้องคีน กลัวไหมลูก
จะลุยน้ำ
ลุยน้ำแล้วแถมเดี๋ยวหล่นลูกเดี๋ยวหล่น นั่นเนี่ยมันเปื่อยแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเรามันจะขาด
มันโดนแดดเหรอ
เปล่าก็หนูควงมากเลยครับ
นี่ไงขี้ตะไคร่
ลงน้ำแล้วลูก <laughs> ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว
ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว
แม่นุ้ยหันมาบ๊ายบายหน่อย น้องคีน
มันไม่ลงน้ำเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ลงน้ำมันจะเป็นยังไงดีอ่ะ
จับน้องแชมป์โยนลงน้ำด้วยได้ไหม
ไม่เอา แม่ลงน้ำเลยอ่ะ ข้างหลังเขาจะลง ข้างหลังมีคนตามมาติด
ลงแล้วลงแล้ว อุ้ยน้ำลึกเหมือนกันนะ
ดูดิ เดินลุยน้ำวิ่ง เด้งดิ่งดิ่ง
โอ้ โห
นั่งที่ โอ้โห นั่นไงอะไรอ่ะนั่นคืออะไร
ช้างอึช้างอึ
ช้างมันอึในน้ำด้วย
เดี๋ยวพี่เขาก็เก็บขึ้นไปลูก
มันมีขี้ตะไคร่ลอยติดอยู่ด้วย
อ่า แม่นุ้ยขึ้นแล้วเห็นไหม
นี่ไง นี่ไง ที่ช้าง
อืม
มันลอย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แล้วแล้ว ก็เด้งดึง
เด้งดึง ชอบเด้งดึงใช่ไหม ไหน
แต่เราลุยน้ำได้
โปรแกรมสุดท้ายนะครับน่าจะเป็น3มิตินะครับ ไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน โอ้ ขึ้นแล้ว โอ้น้องคีน อุ้ย3มิติจริงๆ โอ้นี่นั่งเรือไหมนั่งเรือไหมลูกนั่งเรือไหม น้องคีนข้ามสะพานลูกน้องคีนข้ามสะพาน น้องคีนข้ามสะพาน โอ้เสียงเพราะมากเลย โอ้ ฮึบ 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 ครับลูก เร็วเร็วค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปเดี๋ยว โอ้ แม่มดแม่มดแม่มด เดี๋ยวน้องแคมยืนกับน้องหน่อยสิครับยืนกับน้องหน่อยแล้ว ยืนกับน้องหน่อยแล้ว โอ้ กลัวเปล่ากลัวไหมครับน้องคีนกลัวไหม ไม่กลัว ไม่กลัวเนาะ เดี๋ยวเอามายืนตรงนี้เลยเร็วตรง UFO เนี่ย มายืนตรงแสง UFO เลยครับ อ๋อ UFO UFO ไปห้องต่อไปลูกเร็วไปห้องต่อไปน้องคีนแล้วน้องคีนแล้วไปห้องต่อไปแล้ว โอ้ โอ้ ยนี่ ชื่อตัวอะไรนะครับ
ไอรอนแมน
ไอรอนแมนใช่ไหม อ๋อไอรอนแมน
อ๋อแคมต้องมายืนตรงนี้
แม่นุ้ยทำให้ดูซิแม่นุ้ยทำให้ดูซิอ๋อ
มานี่ แม่ถ่ายรูปให้
เดี๋ยวเราวนมาอีกรอบหนึ่งได้ไหมเนี่ยเรามาเดี๋ยวมาเอากล้องมาถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปใหม่หนึ่งสองสาม
โอ้ปล่อยพลัง
โอ้ นี่ไงเขามีตัวอย่างให้ดู
อ๋อ
แล้วก็อันนี้แคม
โอ้ยมีช้างด้วยมีช้างด้วย
นี่เขาให้ยืนตรงนี้ เกาะนี่เกาะ
เกาะจรวดเกาะจรวด
เกาะจรวดเกาะจรวดแล้วน้องทีมไปเกาะกับพี่แคมสิ น้องทีมเกาะน้องทีมเกาะกับพี่แคมสิลูกอ่ะ เอาเกาะเกาะเกาะหนึ่งสอง สาม ไปพร้อมกัน
ไป ด่านสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วเนาะ เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้วครับ ค่อยๆลงบันไดนะครับ